สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สี่ กับ แปด หก กับ สอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกสองสี่ สี่หกแปด แปดหกสอง แปดหกศูนย์ สองสี่หก จับคู่ก็ สี่สองสองสี่ สี่หกหกสี่ หกแปดแปดหก แปดสองสองแปด นะคะ ไม่งั้นก็เอาศูนย์มาใส่เนาะ อีกตัวหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก สี่แปดศูนย์ หกสองศูนย์ แปดสองศูนย์ เนาะ ต่อไปอังกฤษ สามก็หก สี่กับเจ็ด อังกฤษของเราแตก สามตัวบน สองตัวบนล่างเนาะ ก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า นะคะ สามหกศูนย์ สี่สามหก สามหกเจ็ด สามเจ็ดสี่ สี่สามหนึ่ง นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อเอานะ นี่ นี่ของเราแตกสามตัวบน สองตัวบนล่างเด้อ แถมยังมาเข้าเยอรมนีอีกนะ อันนี้ของอังกฤษนะคะ เมื่อคืนนี้ ต่อไปเยอรมนี สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่เจ็ดสาม สามเจ็ดศูนย์เนาะ สามเจ็ดศูนย์ หกสี่เจ็ด สี่หกศูนย์ สามหกศูนย์ หนึ่งหกเก้า สามเจ็ดศูนย์ นะ จับคู่ก็สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ อังกฤษกับเยอรมนีมาแนวทางเดียวกันเด้อวันนี้ อืม สัญญาณภาพไม่ค่อยชัด สำหรับเยอรมนีกับอังกฤษนะ สามเจ็ดศูนย์ ไม่ใช่สามศูนย์สาม ศูนย์สามสาม นี่ซื้อได้ทั้งเยอรมนีแล้วก็อังกฤษเด้อ ศูนย์สามสาม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ ศูนย์สามสาม ไม่ใช่สามศูนย์สาม เนาะ อังกฤษกับเยอรมนีเด้อ ศูนย์สามสาม เนี่ย ศูนย์สี่สี่ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ